คำถามคือต้องใช้เวลานานแค่ไหนที่คุณจะรักใครสักคน
ทำไมแม่ถึงแต่งงานกับพ่ออะ
ก็แม่ท้องหนูไง
อ้าว
<laughs> นี่ถึงแม่ไม่ท้องนะแม่ก็เลือกพ่ออยู่ดีแหละ
ทำไมอะ
ก็พ่อเขารวยไง
เอาเข้าไป แล้วจะเป็นไปได้ไหม
เพน
ค่ะ
แนวหน้ามาใกล้ๆพี่หน่อยสิ
ที่คุณ จะรักใครมากกว่าหนึ่งคน
ชื่ออะไรเรา
สวยๆอย่างฉันใจชื่ออะไรอ่ะ
เสงี่ยมอ่อง
วันลาน
ละอองอุย
น่าเกลียด เดือนเพ็ญ
คำตอบเฉลยให้ก็ได้
จะมาทำไมเนี่ย
แค่3 วัน 2 คืนเท่านั้นน่ะรู้ผล
ก็คุณไม่ให้โทรหาผมเลยต้องมาที่บ้าน
ให้เวลา1 นาที
แล้วถ้าเกิดว่า
หมดเวลา
เฮ้ยอย่าเพิ่งได้
บอกไว้บอก
ช็อตนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสเปิร์ม
รักพี่ปกป้องที่สุดเลยค่ะ
ส่วนจะรักใครได้มากกว่าหนึ่งคนไหม <laughs> ไม่แน่
การหัวเราะมากๆเนี่ยมันทำให้ใบหน้าเกิดริ้วรอยก่อนวัยอันควรรู้ไหมคะถ้าอยากหัวเราะต้องหัวเราะให้ถูกวิธีทั้งเนี้ย
เขาอาจจะดูเพี้ยนเพี้ยนลนๆเหมือนคนมีอาการทางสมองนิดๆแต่เราว่าเขาก็โอเคนะ
ได้กันยังอ่ะ
อยู่ที่นายละว่าจะปล่อยให้โอกาสนี้มันหลุดลอยไปไหม ถ้ากล้าไป ก็ได้ใจ
บอกตรงๆเลยนะว่านี่สวยมาก
ทุกสิ่งที่มึงเป็นมันคือทุกอย่างที่เป็นเหตุผลให้ผม
ผู้หญิงกับผู้ชายไปต่างจังหวัดกัน2 ต่อ 2 เพนก็น่าจะรู้นะ ว่ามันเหมาะหรือไม่เหมาะ
แต่ช่วยเขาเป็นเกย์นะคะ
ฮ่า